สวัสดีคุณผู้ชมครับ QTaymee นะครับ และคลิปนี้ผมมี smart watch สำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ตัวนี้เลย amazfit BIP 3 นะครับ น่าสนใจมาก ๆสำหรับคนรักสุขภาพและการออกกำลังกาย ตัวนี้โดดเด่นด้วยฟีเจอร์ที่ครบและก็เยอะมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนกับ smart watch ราคาแพง ๆ สูง ๆ เลย แต่ว่าตัวนี้มากับราคาเบามาก ๆ ครับ 1,290 บาทเท่านั้นเอง มันจึงน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า amazfit เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Zepp นะครับ ซึ่งมีการจดทะเบียนขึ้นที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2014 แล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้เลย ก็อยู่ในวงการนี้มาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงเราไปรีวิวกันเลย ดูของในกล่องกันอย่างรวดเร็วนะครับ ในกล่องก็มีสายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง BIP 3 นั่นเองครับ amazfit BIP 3 ใช้งานร่วมกับแอป Zepp ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วย Setup สร้าง Account เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก็ง่ายๆนะครับ สามารถทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนที่ในแอปพลิเคชันบอกได้เลย เชื่อมต่อแล้วอย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นอย่างแรกด้วยนะครับ amazfit BIP 3 เองสามารถใช้ภาษาไทยได้ด้วย ดีไซน์ของ BIP 3 นั้นเรียบง่ายครับ วัสดุเป็นพลาสติก แล้วก็สายเป็นซิลิโคนนะครับ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกด้วยกันนั่นก็คือดำ ชมพู แล้วก็ฟ้าครับ มีความบางเพียง 9.65 มิลลิเมตร น้ำหนักเนี่ย 32 กรัม เรียกว่าใส่แล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เบามาก หน้าจอเองมีขนาด 1.69 นิ้ว เป็นกระจกนิรภัยแบบ 2.5D แล้วก็เคลือบสารป้องกันลายนิ้วมืออีกด้วย สามารถกันน้ำได้ที่ระดับ 5 ATM เลยการควบคุมง่ายๆเป็นทัชสกรีนนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาก็จะไปเจอหน้าต่างสถานะต่างๆ ที่เราตั้งได้นะครับ ปัดขึ้นเนี่ยเป็น notification ปัดลงก็จะเป็นคำสั่งที่สามารถเปิดปิดได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่าง setting นะฮะ หรือว่า sleep mode และมีปุ่มด้านข้างปุ่มเดียวกด 1 ทีจะเข้าสู่เมนูทั้งหมดครับและถ้าเข้าหน้าต่างไหนไปแล้วกดอีก1ทีจะเป็นปุ่มกลับครับ และถ้ากดค้างไว้จะเข้าสู่โหมดออกกำลังกายครับ ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า 60 ชนิดเลย ตัวผมเองใช้วัดในการวิ่งสายพานนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะฮะ กดเข้าไปแล้วก็สามารถกด go เริ่มต้นได้เลยครับ ซึ่งการทดสอบนี้จะวิ่งบนสายพานสัก 15 นาทีนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกชอบเลยก็คือเรื่องความเบานั่นเองฮะ คือใส่แล้วบางทีไม่รู้สึกเลยว่าใส่นะครับ คือตัวเครื่องมันเบามาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระกับข้อมือหรือว่าการออกกำลังกายเลยระหว่างที่วิ่งเองก็จะโชว์เรื่องของเวลาระยะทาง แคลอรี่ที่ burn แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รวมไปถึง pace ในการวิ่งด้วย และเมื่อวิ่งเสร็จเนี่ยก็จะสรุปสถานะข้อมูลต่างๆออกมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ และก็สามารถดูบนสมาร์ทโฟนที่เจาะลึกกว่าได้ด้วย และอย่างที่บอกว่าโหมดการออกกำลังกายเยอะมากนะครับ เล่นเวทเองก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ และทุกครั้งที่ออกกำลังกายก็จะมีการตีคะแนนสะสมเป็นค่า PAI นะครับ เป็นหน่วยคะแนนสุขภาพของทาง BIP 3 ของเขานั่นเองครับ ส่วนฟีเจอร์สุขภาพอื่นๆก็มีให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถตรวจจับจังหวะหัวใจอัตโนมัติด้วยเมื่อมีการออกกำลังกายครับ BIP 3 เองก็จะเพิ่มความถี่ในการวัดให้มากขึ้นนั่นเอง สามารถวัดการนอนได้แล้วก็ตรวจจับได้อย่างอัตโนมัติโดยไม่ต้องเปิดโหมดใดๆ แสดงผลเป็นกราฟชัดเจนนะครับว่าเรานอนหลับ stage ไหนบ้างครับ Light Sleep Deep Sleep REM แล้วก็ช่วงที่รู้สึกตัว แถมยังตีเป็นคะแนนคุณภาพการนอนให้เราเข้าใจง่ายๆอีกด้วย สามารถดูได้ว่าการนอนของเราในส่วนไหนมากไปน้อยไปนะครับเพื่อติดตามแล้วก็ปรับการนอนของเราให้ดีขึ้นครับ สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดหรือว่า SpO2 ได้อีกด้วย อีกอันที่ชอบคือวัดค่าความเครียดครับหรือว่า stress นะครับวัดได้ตลอดทั้งวันทุกๆ 5 นาที หรือถ้าคุณเครียดจริงๆ เขาก็มีฟีเจอร์ breathing ครับ ฝึกสมาธิหายใจเข้าออกสั้นๆ นะครับ ทำตามแอนิเมชันได้เลยง่ายๆครับ และสำหรับคุณผู้หญิงเองเขาก็มีฟีเจอร์ติดตามรอบเดือนให้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยอันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน smart watch แพงๆ เท่านั้นที่ผมเคยเห็น ใช้ควบคุมเพลงที่เราเล่นบนมือถือได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอย่าง Spotify เองนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดหรือว่าไปเพลงต่อไปหรือเพลงก่อนหน้านี้ และแน่นอนครับการวัดก้าวเดินนะครับ สภาพภูมิอากาศต่างๆ ก็มีบอกหมดเลยครับ การแจ้งเตือนจากมือถือก็แจ้งเตือนในนาฬิกาอย่างดีนะครับ สามารถอ่าน preview ได้ด้วยอย่างอีเมลนะครับ รวมไปถึงสามารถกด dismiss ได้เลย สามารถเลือกแอปที่เราอยากให้แจ้ง notification บนนาฬิกาได้เลยนะครับ แจ้งเตือนการโทรเข้าได้ด้วยแต่รับสายไม่ได้นะครับ ได้แต่วางสายแล้วก็ mute ครับ amazfit BIP 3 นะครับ แบตอึดมากครับ สามารถใช้งานได้แบบสุดๆเลยถึง 2 สัปดาห์นะครับ ผมนี่ใช้ลืมไปเลยฮะ แทบไม่ต้องชาร์จเลยนะครับ ที่ชาร์จเนี่ยเป็นแบบแม่เหล็กติดทางด้านหลัง ติดปุ๊บก็ชาร์จปั๊บเลย ในส่วนของแอปพลิเคชัน Zepp เองก็สามารถดูข้อมูลโดยละเอียดได้นะครับ ในส่วนต่างๆ รวมไปถึงตั้งค่าการใช้งานอื่นๆนะครับ และก็สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาของเราเพิ่มเติมได้อีกด้วย เรียกว่าฟีเจอร์ครบมาก ๆ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แถมราคาสบายกระเป๋า 1,290 บาทเท่านั้นเอง คุ้มจริง ๆ นะครับ ตัวนี้แค่นับฟีเจอร์อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว โอเค ในเรื่องของราคานะครับ วัสดุต่างๆ เนี่ยมันก็ได้เป็นพลาสติก ได้เป็นซิลิโคนธรรมดาธรรมดาไป ซึ่งก็ make sense ก็ยอมรับได้ตรงนี้ amazfit BIP 3 ตัวนี้ก็มีประกันศูนย์ด้วยอยู่ที่ 1 ปีนะครับ ใครที่กำลังมองหา smart watch นะครับ มาดูแลสุขภาพตัวเองมาออกกำลังกายตรวจจับค่าต่างๆ ครบๆแบบนี้แนะนำเลยกับ amazfit BIP 3 ตัวนี้นะครับ ในราคาย่อมเยาสุดๆ